คราวนี้ไอ้ทีมที่2ของเราเนี่ยทุกคนมันต้องมีลูกทีมเป็นทีมที่1กันหมดทุกคนถ้าทีมที่2เนี่ยเขาไปสปอนเซอร์เขามีลูกทีมอยู่ทีมที่1นะชั้นลูกเราได้ค่าแนะนำ 6% ไปแล้วชั้นหลานเราได้อีก 1% Infinity จากที่แนะนำรวมทั้งไอ้ขุดด้วยนะInfinity นะ คราวนี้ถ้าทีมที่3เนี่ย ที่ได้ 7% เนี่ยเขามีลูกทีมทีมที่1เนี่ยเขาได้ 2% Infinity ตกได้ทีมจากทีมที่2เนี่ย 1% Infinity
อืม
ทุกวันนี้แกกินแต่แค่ไอ้ตรงนี้อย่างเดียวที่มันออกทุกวันได้ใช้เนี่ย
อืม
แล้วทีนี้ทีมที่4เนี่ย ถ้า
แล้วอย่างเขาลงให้เท่าไหร่นะคะที่เม็ดบนน่ะ
ของไก่เหรอ
ที่ได้ใช่ที่ได้วันละ เท่าไหร่
อ๋อ ตอนแรกเขาลงไว้ให้ไม่เยอะหรอก
อืม
คราวนี้ถ้าทีมที่4เนี่ย ไปแนะนำทีมที่1ได้ส่วนต่าง 3% Infinity ทีมที่2เนี่ยได้ส่วนต่าง 2% Infinity ทีมที่3เนี่ยได้ 1% Infinity ถ้าทีมที่4กับทีมที่4ชนกันเนี่ยจะได้แค่2ชั้น
อืม
ค่ะ เป็นแบบเนี้ยคือถึงบอกอู้มันตื่นเต้นมากเลยคราวนี้ Binary ซ้ายขวาเนี่ย ลง500เหรียญเนี่ยได้3 PV ลง 1,000 เนี่ย ได้6 PV ลง 2,000 ได้12 PV ถ้าลง Founder เนี่ย ได้21 PV คราวนี้การจับคู่ของเขาเนี่ย ซ้าย15 PV ขวา15 PV ได้200 ดอลลาร์ โอ้ทำเพื่อขายมา30 ปีไม่เคยจับคู่เดียวได้ 7,000 ตื่นเช้ามาใครมีวันละ2คู่
อืม
ใครมาตรงนี้ happy หมดเลยตอนสมัยทำคริปโตเนาะ พี่ เข้ารหัสไม่ได้ พี่โอนเงินไม่ได้
เดี๋ยวนี้คริปโตก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะบริษัท
ยังอยู่อู้เขาขยายไปไกลตอนนี้ขยายลงทุนน้ำมูกน้ำมันแก๊สอะไรไปหมดแล้วแต่แกไม่ได้ไปขยายด้วยแกยังดูแลแค่องค์กรเก่า
อืม
2,000 คนไม่ขยายเพิ่มแต่ถ้าในกลุ่มตรงนั้นเขาอยากขยายเขายังรักตรงนั้นอยู่เขาได้เงินตรงนั้นเขาก็ยอมรับว่าเขาได้เงินตรงนั้นแต่มันเบื่อตรงถอนเงินช้าถอนเงินยากคือถ้าทำไม่เป็นมันยากมันต้องรู้ระบบมันซับซ้อนระบบมันน่ะแต่อันนี้มันไม่ยุ่งยากไงเงินเข้ามาปุ๊บถอนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยคราวนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้คราวนี้
อืม อืม
ถ้าบางคนเนี่ยมันมีบางคนอ่ะไอ้เม็ดบนเขาลงไว้เขายังไม่ได้ลงตังค์นะเขาตั้ง position ให้แกเฉย ลงแค่99เหรียญ คราวนี้บังเอิญไอ้เราก็นั่งทำสายประเทศเราอยู่ทางนี้
อืม
เราก็ไม่ได้ดูเนาะเขาก็ไปทำเมืองนอกอยู่ประเทศนี้เขาไม่ลงเงินให้เพราะเขาอยากให้เราเห็นก่อน ว่า
อะไรอย่างนี้ผลประโยชน์ไม่หายไปเหรอคะ
คะแนนทุกเม็ดเก็บไว้ให้หมดพอซ้ายขวามีคะแนนเท่าไหร่อ่ะจับคู่ได้อ่ะมันได้จากจับคู่
อ๋อเป็นแค่ลง99เหรียญก็ได้จับคู่แล้ว
จับคู่ได้แล้วไอ้เม็ดบนที่เขาแอบลงไว้ให้เขาทำเซอร์ไพรส์เราอยากให้เราเรียนรู้จริงๆอ่ะ
อ๋อ
เขาก็เลยบอก you รู้ไหมเม็ดข้างบนเนี่ยฉันเปิดกันไว้เผื่อเธอจะเสียใจทีหลัง
อืม
เขาก็เปิดให้ดูเนี่ย you มีเงินเท่าไหร่เลยตกใจฉันยังไม่ลงเงินเลย
อืม
ฉันยังไม่ลงเงินเลยไม่ลงเงินก็ได้แผน binary จับคู่
อ๋อ
โอ้คนมาเป็นแสน
อืม
เป็นแสนน่ะ แล้วเราจะไม่หลงรักมันได้ยังไง จริงไหมคราวนี้ที่แกทำการตลาดที่นี่ แกจะพาสมาชิกทำ เต็มหน้า เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราโยนดิ่ง เราได้เราโยนเต็มเราก็ได้ถูกต้องไหมแต่ถ้าไอคนที่เราแนะนำเนี่ย ได้200ดอลลาร์เนี่ย เราได้ด้วย10ดอลลาร์ แล้วเราไปโยนดิ่งทำไม จริงไหมโยนดิ่งเราแค่200สมาชิกเราไม่ได้ เราไม่ต้องไปสนใจมันหาไม่หาช่างมันล่ะ เราให้เขาได้เขาดีใจเราได้ด้วย10
อืม
ค่าจับคู่วันหนึ่งเนี่ยไอ้200เนี่ย อันอยู่ที่10คู่ต่อวัน ไอ้แมทชิ่งเนี่ย8ชั้น เนี่ยเอาแค่แผนพื้นต้นแค่นี้พอลึกๆขึ้นตำแหน่งอ่ะมันมากมายมหาศาลคุณเจมเนี่ย เขามีวันหนึ่งเนี่ยโอ้รายได้วันหนึ่งหลายแสน หลายแสน เพราะหนึ่งจากไอ้ที่ขุดจุดจุดจุด สองจาก binary แล้วขุดของตัวเองก็ได้ขุดของทีมงานก็ได้อย่างไปเปิด เป็นคนแรกในเมืองไทย แกก็มัวแต่ไปทำนู่นประเทศจีนเพิ่งมาขยายเมืองไทย ยังไม่ถึง10 วัน
อืม
เนี่ย เป็นอย่างนี้
อืม
ถามตัวเองอะนะเสร็จแล้วทีนี้ไอ้ใต้องค์กรทั้งหมดเนี่ย ชั้นลึกแล้ว เราได้ทุกวันจากที่เขาขุดเนี้ย
อืม
มันสนุกจริงๆพอมาดูมาศึกษาแล้วมันนั่งบ่นกับเจมบอกอู้ฉันเสียใจมาก
มีเว็บไซต์ดูไหมคะอยากดู
มีที่นี่นะ ถ้าเปิดเว็บไซต์ดูเนี่ยจะดูได้ไม่เต็มแต่สมัครเข้าไปได้เลยเพื่อที่จะไปศึกษาดูข้อมูลต่างๆก็ส่งแค่อีเมลสมัคร ยังไม่ต้องจ่ายเงิน
อืม
สมัครก่อน พร้อมเมื่อไหร่ค่อยอัพตำแหน่งmember ก่อนแล้วค่อยซื้อครูแต่ลงไปตรงนี้รู้สึกเขาจะให้ Before member register get 5 cc
Mm-hmm.
now
20.
not upgrade.
เว็บอะไร
Oh, just 99 only?
No,
จะดูของอะไรครับ
register.
เนี่ยพี่อยากเข้าไปดูเว็บมันอะ
Ah, register. No, no membership.
Yes.
มีของ Bitkub.com
I don't know.
Before
กับ
เราต้องเข้าไปดูอะไร
5.
ก่อนอะพี่
I don't know.
Bitkub Network
Maybe not.
เดี๋ยวนะไอ้นี่มันเน็ตอะไรของมันเนี่ยชื่ออะไรเน็ตที่เนี่ย
I didn't try, so I don't know. But I don't show them that because
Okay.
they need to register.
มันมีอีก
ต้องเปิ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ด ต้องเปิดให้ดรไข่ดูเว็บไซต์
โอเคครับ